สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปาอมรินทร์นะครับผม หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมกับพี่ตั๊กเนี่ยมาแนะนำตัว Pocket Dac นะครับรุ่นใหม่จากทาง audirect ในรุ่น Beam 2 SE ไปนะครับผมก็มีลูกค้านะครับสอบถามเข้ามาว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้ซื้อตัว Cozoy Takt C ไปนะครับ แล้วก็อยากจะให้ผมเนี่ยเปรียบเทียบให้หน่อยนะครับว่าตัว Takt C ที่เคยใช้อยู่เนี่ยกับตัว Beam 2 SE เนี่ย ตัวไหนน่าเล่นกว่ากันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าตัว Beam 2 SE น่าสนใจกว่าเนี่ยก็จะได้อัปเกรดมาเป็นตัวรุ่นนี้แทนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็เลยจัดให้ตามคำขอนะครับ มาทำการเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีตัวไหน จุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็ ราคาเนี่ยต้องแจ้งก่อนว่ามีราคาที่ใกล้เคียงมากๆนะทั้ง 2 ตัวเนี่ยคืออย่างตัว Cozoy เนี่ยครับ Takt C ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 3,990 บาทนะฮะแต่ว่าในรุ่น Beam 2 SE ตัวนี้นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,590 บาทเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นราคาที่แบบใกล้เคียงกันมากครับ ต่างกันแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยเอามาประชันกันซะหน่อยนะครับ เผื่อใครที่ มีตัว Takt C ที่ใช้งานอยู่ แล้วก็เผื่อใครที่แบบสนใจตัว Pocket Dac แบบตัวเล็กๆนะครับ เอาไว้พกพาไปใช้งานง่ายๆ สะดวกสะดวกก็ลองดูคลิปนี้นะครับ จะได้ ดูข้อมูลในส่วนต่างๆ ไปพร้อมๆกันนะครับผม เริ่มต้นกันก่อนเลยนะครับ ตรงที่ในส่วนของตัว รูปร่างภายนอกละกันนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันนะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะฮะ ในรุ่น Cozoy Takt C นะฮะนี่เขาก็จะมาเป็น ตัวสีเงินแบบนี้นะครับ วัสดุของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็น Aircraft Grade เลยนะ ทางแบรนด์เขาบอกว่าเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบาแข็งแรงนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยจะเป็นสายแบบ fix นะครับ คือไม่สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้นะฮะ ตัวสายเขาจะมาเป็น USB Type C นะครับ ก็เอาไปใช้งานร่วมกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ คอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นตัว แท็บเล็ตต่างๆนะครับ ก็เป็น USB-C แบบนี้มาให้เลยนะฮะ ส่วนทางตัว Beam 2 SE ตัวนี้นะครับ วัสดุภายนอกเนี่ยขอบด้านข้างเขาจะเป็น ลักษณะเหมือนเป็นสแตนเลสนะครับ ก็มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ตัว faceplate กระจกตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ เป็นกระจก 2 ด้านนะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผมดูดีไซน์เขาเนี่ยมีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีตัวปุ่มกดนะครับ ในส่วนของการเพิ่ม gain นะฮะก็เป็น low gain mid gain high gain นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ ถ้า คุณผู้ชมกลัวจำไม่ได้เนี่ย มันก็จะมีไฟแสดงสถานะบอกด้วยนะครับ บริเวณนี้นะฮะ ซึ่ง มันจะมีไฟทั้งหมด 3 สีนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น low gain นะครับ สีเหลืองเป็น mid gain นะครับ แล้วก็สีแดงจะเป็น high gain ครับผม แล้วก็ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อก็จะเป็น USB Type C นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัว Beam 2 SE เนี่ยมันสามารถถอดเปลี่ยนสายได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างสะดวกแล้วก็ครอบคลุมกว่านะครับ แล้วก็ เป็นพอร์ต Headphone Output แบบ Single End นะครับ 3.5 มิลนะครับ ส่วนตัว Cozoy เองก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็น 3.5 มิลเหมือนกันนะครับ แต่ว่า Cozoy เนี่ยจะมีตัวปุ่มในการ control นะครับ เวลาที่เอาไปใช้งานกับ สมาร์ทโฟนนะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย จากที่ทดลองมานะครับ ก็สามารถ control ได้นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงตัว ระดับเสียงในตัวโปรแกรมพวก Spotify Tidal ได้นะครับ ในคอมพิวเตอร์เนี่ย แล้วก็รวมถึงสามารถ Play Pause ได้นะครับผม นี่ ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างสะดวกทีเดียวนะครับ เผื่อใครที่แบบต้องการที่จะ control ผ่านตัว DAC แบบนี้นะฮะ แต่ว่าในรุ่นที่เป็น Beam 2 SE เนี่ยเขาก็จะไม่มีนะ ไม่มีปุ่ม control มาให้ ต้องกดที่มือถือหรือคอมพิวเตอร์เอานะครับผม พอมาวางเทียบกันดูแล้วนะครับ ก็เอาจริงๆเนี่ยไซส์ค่อนข้างใกล้เคียงนะ ตอนที่ตัว Beam 2 SE เนี่ยลองต่อสายดูก็ได้นะครับผม ก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ นี่เห็นไหม ตัว Cozoy เนี่ยจะยาวกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัว accessory ต่างๆ ในกล่องเนี่ยนะครับ อย่างที่ได้แจ้งไปก็คือว่าตัว Beam 2 SE เนี่ยมันถอดเปลี่ยนสายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในกล่องเขาก็จะมี accessory อย่างอื่นมาให้นะครับ นี่ก็จะเป็นสาย USB C to C แบบนี้นะครับ ใช้กับ สมาร์ทโฟนที่เป็น Android ได้นะครับ ใช้กับแล็ปท็อป PC ที่เป็น Windows หรือว่าเป็น Mac OS ก็ได้นะครับผม ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น C to Lightning แบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถเอาไปเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนที่เป็น iOS นะครับ หรือโทรศัพท์ iPhone นั่นเองนะฮะ ก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ทาง audirect เขาแถมมาให้คืออะแดปเตอร์แปลงนะครับจาก USB-C ไปเป็น USB-A นะครับเผื่อเอาไปใช้งานกับคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีพอร์ตแบบUSB Type C นะครับ ก็สามารถแปลงหัวจากตัว C ตรงนี้เนี่ยไปเข้าเป็น USB A เสียบใช้งานได้นะฮะ อันนี้ก็ถือว่ามี accessory มาให้ครบเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มนะครับ ซื้อครั้งเดียวจบในราคา 3,590 บาทนะฮะ ต่อมาอีกสักนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัวลักษณะภายนอกของ Beam 2 SE นะครับ มันจะมีจุดบริเวณนี้นะฮะนี่ ด้านบนตรงนี้จุดเล็กๆตรงนี้นะฮะมันจะเป็นไฟแสดงสถานะของ sample rate ที่เราเล่นนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 สีเหมือนกันนะครับ ก็ จะเป็นไฟสีแดงนะครับ ก็จะหมายถึงว่าตอนที่เราเล่นเพลงที่เป็น sample rate อยู่ที่ 44.1 ถึง 48 กิโลเฮิรตซ์นะครับ หรือถ้าสูงกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็น 88.2 ถึง 384 กิโลเฮิรตซ์ก็จะเป็นไฟสี น้ำเงินนะฮะ รวมถึงไฟ DSD ที่เป็น DSD 64 แล้วก็ 128 ด้วยนะครับ จะเป็นไฟสีน้ำเงิน แล้วก็ถ้าเล่น MQA เนี่ยก็จะเป็นไฟสีแบบม่วงๆ อมชมพูนะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของรูปร่างภายนอกไปหมดแล้วนะครับ ก็มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวทีนี้ให้ดูในส่วนของน้ำหนักบ้างดีกว่านะครับ เผื่อใครที่ต้องการเอาไปเชื่อมต่อมือถือเนี่ยจะได้ลองดูว่ามันมีน้ำหนักแตกต่างกันแค่ไหนนะฮะ เอาตัวนี้ก่อนนะครับ Cozoy จึ๊บ 10.8 กรัมเท่านั้นนะครับผม ทีนี้มาดูตัว Beam 2 SE บ้างเอาแบบเสียบสายด้วยเลยนะฮะ จึ๊บ โอ้โห หนักกว่าเยอะนะฮะ เป็นเท่าเลยนะครับ ตัวนี้ 24.5 กรัมนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัววัสดุนะครับ ที่ทางแบรนด์เขาเนี่ยใส่มาแบบ แน่นหนาทีเดียวนะครับ มันก็จะมีน้ำหนักหน่อยรวมถึง ตัวหัวแจ็คที่เป็น Type C ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็วัสดุเขาก็เป็นโลหะเหมือนกัน มันทำให้มีน้ำหนักที่เยอะกว่า ซึ่งถ้าใครนะครับที่ซีเรียสเรื่องตัวน้ำหนักของตัว Pocket DAC แบบนี้นะครับ แนะนำให้ลองแวะเข้ามาทดสอบดูก่อนละกันนะครับ ว่าน้ำหนักแบบนี้เนี่ยตอนที่มันต่ออยู่บนมือถือเราเนี่ยเราโอเคไหมนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวสเปคภายในกันบ้างนะครับ Cozoy Takt C ตัวนี้นะครับ ก็เลือกใช้ชิปของ ESS Tech นะครับ เป็นเบอร์ 9018 Q2C นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะ Beam 2 SE เนี่ยก็เป็นชิปค่ายเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่กว่านะครับ อย่าง 9281C Pro นะฮะ แล้วก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เป็น HyperStream 2 นะครับ ที่ทาง audirect เนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยให้ เวทีเสียงเนี่ยกว้างขึ้นนะครับ มีตำแหน่งชิ้นดนตรีที่ดูน่าฟังมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมาพร้อมเทคโนโลยี Quad Dac ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าสำคัญทีเดียวนะครับ เพราะว่าช่วยให้การแยกแยะชิ้นดนตรีต่างๆนะครับ เสียงจากทางซ้ายทางขวาเนี่ยดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามีตัว DAC ถึง 4 ชิ้นนะครับ ในตัวชิป 9281C Pro ตัวนี้นะครับ ทางด้านไฟล์เพลงนะครับ ที่รองรับเนี่ยตัว Cozoy Takt C ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่แบบไฟล์ 16 บิตทั่วไปนะครับ จนถึง 32 บิตนะครับ ในรูปแบบ PCM 32 บิต 384 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ไฟล์ DSD ตัวนี้ก็รองรับด้วยเช่นกันนะครับ รองรับ DSD ที่ 256 นะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของตัว Beam 2 SE กันบ้างนะครับ รุ่นนี้ก็เช่นกันนะครับ รองรับไฟล์ตั้งแต่ 16 บิตจนถึง 32 บิต PCM นะครับที่ 384 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟล์ DSD เนี่ย ตัว Beam 2 SE เขาจะเล่นได้น้อยกว่านะครับ ก็คือจะเป็น 64 กับ 128 เท่านั้นนะครับผม แต่ว่าจะมีความพิเศษกว่าตัว Cozoy อยู่ ตรงที่ว่าเจ้า Beam 2 SE เนี่ยสามารถถอดรหัสไฟล์ MQA ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ใช้ Tidal นะครับ แล้วก็เล่น Tidal Master อยู่แล้วเนี่ย ตัว Beam 2 SE เนี่ยก็จะได้เปรียบกว่าในการถอดรหัสไฟล์ MQA นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ใช้ Tidal นะครับ ใช้แค่ตัว Spotify นะครับ หรือว่าใช้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซีเรียสเรื่องการถอดรหัส MQA นะฮะ เอาแค่ลักษณะการใช้งานแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเสียงที่เราฟังแล้วเราพึงพอใจเท่านั้นพอนะครับผม โอเคนะฮะ หลังจากที่ดูในส่วนของสเปค แล้วก็ลักษณะภายนอกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีจุดต่างๆที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือในเรื่องของกำลังขับนั่นเองครับผม จากที่ได้ทำการทดสอบมานะครับ ก็ต้องบอกว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยคือให้กำลังที่สูสีกันเลยนะครับ หลังจากที่เอาตัว Audio Technica เนี่ยที่เป็นหูฟัง full size มาทำการทดสอบนะครับ ก็ปรากฏว่าเปิดในระดับเสียงที่เท่ากันเนี่ยนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยให้เลเวลของเสียงเนี่ยที่ เหลื่อมกันนิดเดียวนะครับ ตัว Beam 2 SE เนี่ยจะดังกว่าอยู่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็แทบไม่ได้ต่างกันเลย ถึงแม้ว่าตัว Beam 2 SE เนี่ยจะสามารถปรับ gain ได้ก็ตามนะครับ แต่ว่าตัว gain ที่ ปรับมาเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาจะไม่ได้มีกำลังขับที่สูงมาก เนื่องจากว่าตัวข้อจำกัดของช่อง Output แบบ Single End 3.5 นั่นเองนะครับผม ทีนี้เนี่ยถ้าหากตัว Beam 2 SE ตัวนี้นะครับ มีกำลังขับที่ใกล้เคียงกับตัว Cozoy Takt C นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเขาจะให้ตัว gain ตรงนี้เนี่ยมาทำไมนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ละกันนะครับผม ปกติแล้วนะครับ ถ้าเรามีตัวหูฟังที่เอามาใช้กับตัวพวก Dac Amp แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวหูฟังที่เราใช้อยู่เนี่ยมีค่าโอห์มที่ต่ำกว่า 10 โอห์มนะครับ แล้วก็มีค่า sensitivity หรือค่าความไวเนี่ยนะครับที่มากกว่า 100 ขึ้นไปนะครับ พวก 110 กว่าหรือว่า 120 อย่างนี้นะครับ มันจะทำให้เกิดอาการ noise ได้นะครับ แล้วก็พวกเสียงต่างๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบ ไม่คมชัดเท่าที่ควรนะครับ เวลาที่มาเจอกับตัว headphone amp เนี่ยที่มีกำลังขับสูงๆเนี่ยนะครับ มันก็จะ กลายเป็นว่าฟังไม่ได้นะครับ มี noise ตลอด ซึ่งตัว Beam 2 SE เนี่ยเขาก็ทำเผื่อไว้ให้นะครับ ในกรณีที่เราใช้กับหูฟังโอห์มต่ำนะครับ เราสามารถปรับตัว gain เนี่ยให้ไปอยู่ที่ low หรือ medium แทนได้นะครับทำให้ตัว noise floor ตรงนั้นเนี่ยมันมีความบางลงหรือว่าน้อยลงไปกว่าปกตินั่นเองนะครับผมทำให้เราสามารถใช้ตัวหูฟังเนี่ยได้อย่าง ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังที่มีโอห์มที่แบบ ต่ำๆหรือว่า 16 โอห์ม 32 โอห์มอะไรแบบนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ หลังจากที่ดูในส่วนอื่นๆไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของคุณภาพเสียงกันบ้างนะครับ ว่า 2 รุ่นนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันในส่วนไหนบ้างนะครับ ซึ่ง เริ่มจากตัว Cozoy ก่อนละกันนะครับ ในรุ่น Takt C ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมาในโทนเสียงที่มีความโปร่งกว่านะครับ มีความใสของเสียงที่มากกว่า โดยเฉพาะในย่านเสียงกลางแหลมนะครับ ถ้าใครที่ชอบฟังเสียงกลางแหลมแบบเคลียร์ๆชัดๆ แบบจะแจ้งหน่อยนะครับ ในรุ่น Takt C ตัวนี้เนี่ยสามารถตอบสนองย่านเสียงสูงได้ดี แล้วก็พวกลายกีตาร์นะครับ เสียงฉาบแฉ hi-hat ต่างๆเนี่ยสามารถทอดตัวได้ไกลกว่านะครับ แต่ว่าในเรื่องของย่านเสียงกลางเนี่ยนะครับตัว Cozoy Takt C เองเนี่ยนะครับเขาจะให้เนื้อเสียงที่ไม่ถึงกับบางมากนะครับ จะมาโทนสไตล์แบบ โปร่งชัด แต่ว่ามีเนื้อมีหนังให้จับต้องได้อยู่นะฮะไม่ได้ถึงกับติดบางแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็เสียงร้องเนี่ยนะครับจะเป็นเสียงร้องที่ forward มานิดนึงนะครับ นิดเดียวเท่านั้นนะครับ มันจะทำให้เราฟังเพลงที่มีพวก เครื่องดนตรีเยอะๆ หรือว่าตอนที่เป็นเพลงสไตล์แบบป๊อปร็อกอะไรแบบนี้ได้สนุกขึ้นนะครับ เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างรุกเร้ามาด้านหน้าเล็กน้อยนะฮะ ย่านเสียงต่ำของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นเบสที่เป็นสไตล์แบบ ปะทะแรงแต่ว่าเก็บตัวไวนะครับ Takt C เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ ชอบฟังเพลงสไตล์แบบโปร่งๆเคลียร์ๆลายกีตาร์ชัดจะแจ้งแล้วก็ตัวเบสเนี่ยไม่เยอะจนเกินไป ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครที่มีตัวหูฟังที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเนื้อเสียงเนี่ยค่อนข้างอิ่มนะครับ แล้ว timing มันช้า จะเหมาะกับตัว Takt C นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยจะทำให้ตัวหูฟังที่มี speed ที่ค่อนข้างช้าเนี่ยกลับมาเข้ารูปเข้ารอย มีความไวเพิ่มขึ้น แล้วก็ให้ dynamic เสียงที่ดีขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญก็คือในเรื่องของ speed เนี่ยรวดเร็วมากนะครับ ถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะ match หูฟังนะครับที่มีเนื้อเสียงหนา หรือว่าใครที่ใช้งานอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตัว Beam 2 SE เนี่ยจะมาโทนไหนนะฮะ สำหรับในรุ่น Beam 2 SE ตัวนี้นะครับก็จะมาในโทนที่เป็นเนื้อเสียงที่มีความอิ่มมากกว่านะครับ เนื้อเสียงมาแบบโทนหนาหน่อยนะครับ ให้ตัวเบสที่มีความอิ่มอุ่น แล้วก็มีเนื้อมีหนังมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยใช้กับหูฟังที่มีเสียงบางอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้โอเคนะ เพราะว่ามันจะได้เกลี่ยกันให้แบบ balance เสียงได้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ใช้หูฟังที่มีเนื้อเสียงหนาๆ มีเบสเยอะๆอยู่แล้ว ผมไม่ค่อยแนะนำตัวนี้นะ ให้ไปทางตัว Cozoy Takt C มากกว่านะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าในย่านเสียงกลางนะครับ ใครที่ไม่ชอบเสียงที่มันดูพุ่งเนี่ยตัวBeam 2 SE เนี่ยจะฟังง่ายกว่านะครับ มันจะมีความ smooth กว่าเสียงร้องอิ่มเนียนนะครับ แล้วก็ให้ image ของเสียงที่ดูใหญ่โตกว่า ส่วนย่านเสียงกลางแหลมนะครับ ในรุ่น Beam 2 SE เนี่ยเขาจะมีความคมชัดเนื้อเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะ กลมกล่อมหน่อยนะครับ จะไม่ถึงกับจะแจ้งแบบ speed ไวเหมือนกับในรุ่น Cozoy Takt C นะฮะถ้าเป็นคนที่ฟังเพลงเรื่อยๆ สนุกๆนะครับ มีจังหวะเบสที่แบบมวลใหญ่นะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่ใช้งานตัว Tidal MQA ด้วยนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยถือว่า น่าสนใจมากๆ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีตัว demo นะครับ อยู่ที่สาขาอมรินทร์พลาซ่านะครับ แล้วก็มีที่สยามพารากอนด้วยนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็มาลองฟังเปรียบเทียบกันดูได้นะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะแวะเข้ามาลองตัว Beam 2 SE ตัวนี้นะครับ ก็แวะเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Munkong แก็ดเจ็ตทุกสาขานะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบโทนเสียงนะครับที่เป็นแนวโปร่งชัดนะครับ ให้ลายกีตาร์ที่จัดจ้านหน่อยเสียงแหลมใสๆนะครับ มี speed ที่รวดเร็วนะครับ ตัว Cozoy Takt C ตัวนี้นะครับ ราคา 3,990 บาทจะเหมาะกับคุณมากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบเนื้อเสียงที่มีความอิ่มเนียนนะครับ มิติโอบล้อมนะครับ ให้ตัวเบสที่นุ่ม เสียงร้องหวานนิดๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเสียงแหลมเนี่ยใสแบบขอบ smooth smooth หน่อยนะครับ ไม่คมตัวนี้เนี่ยจะเหมาะมากนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 3,590 บาทเท่านั้นนะครับผม เอาละครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัว Dac Amp แบบ Portable นะครับที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็accessory ในการใช้งานเนี่ยตัว Beam 2 SE อาจจะมีมากกว่านะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้ซื้อกันที่ accessory อยู่แล้วนะครับ เราก็ซื้อกันที่คุณภาพเสียงนะครับ ว่าตัวไหนเนี่ยมันถูกใจมากกว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าสนใจเนี่ยอยากจะให้ลองแวะเข้ามาฟังเปรียบเทียบกันดูนะครับ เผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะมีความเห็นที่แตกต่างกันจากผมนะ เผื่อบางคนอาจจะชอบในรุ่นนี้มากกว่า บางคนอาจจะชอบรุ่นนี้มากกว่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็มาลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ร้านของเราได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้านะครับ ดูซิว่าเราจะเอาตัวไหนมาพูดถึงมาประชันให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันอีกนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ